ครับสวัสดีทุกท่านครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สวนหลานองศากับตาเหมือนนะครับเช้านี้ เช้าวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ก็ห่างหายจากการเข้าสวนมานานนะครับ อันนี้ก็พาทุกท่านเข้ามาชม บรรยากาศที่สวนที่ทุ่งนาของสวนหลานองศากับตาเหมือนนะครับ ก็ฝนตกสลับกับฝนรินมีหมอก ละอองฝนแบบนี้อยู่ประมาณหนึ่งอาทิตย์แล้วนะครับ ก็พื้นที่ตรงนี้ก็อยู่ประมาณ สี่ไร่กว่าๆนะครับ แต่ก่อนก็ประมาณหกไร่ ก็ขุดบ่อแล้วก็ แบ่งพื้นที่ทำสวนเล็กน้อยนะครับก็จะเหลืออยู่ประมาณสี่ไร่กว่าๆ นี่ครับระบายน้ำ นี่ก็คือกล้วยที่ผมเอามาปลูกนะครับช่วงที่มีพายุเข้าเมื่อเดือนที่แล้วนะครับ กล้วยมันโค่นล้มเยอะนะครับมันถอนรากโค่นล้มเยอะผมเลยเอามาปลูกตรงนี้นะครับตรง ปลายนานะครับ ก็ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าเพราะดินตรงนี้ ไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ ก็กำลังปรับสภาพดินอยู่ นี่คือปลายนานะครับก็จะปลูก พวกไม้เศรษฐกิจนะครับก็จะเป็นพวกต้นยางนานะครับ หลักๆก็จะเป็นต้นยางนาแล้วก็ต้น พยุงนะครับมีมะพร้าวด้วยครับ มะพร้าวน้ำหอม มะพร้าวไฟสีแดงนะครับตัวเนี้ย ตัวนี้เป็นมะพร้าวไฟสีแดงนะครับ แล้วก็สลับกับมะพร้าวน้ำหอมมีกล้วยแซม ก็จะเริ่มเอากล้วยมาปลูกแต่ตรงนี้น้ำมันจะท่วมตลอดนะครับตรงนี้ ก็จะมีคลองนี่ครับที่ระบายน้ำออกนะครับ มาใส่คลองนี้แต่คลองล้นแล้วก็คงจะมาท่วมนานะครับทีนี้ จะท่วมทุกปีนะครับ แต่ก็ต้นไม้ก็ไม่ตายนะครับท่วมไม่นานนะครับประมาณหนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์ประมาณนี้แหละครับ ฝั่งนี้ก็คือผมตัดหญ้ามาประมาณเดือนกว่าๆแล้วนะครับ ตัดหญ้าถางหญ้านะครับ ก็ตัดมาเยอะ ตัดมาถึงจุดนี้นะครับ จะเห็นว่า ตรงนี้มันตัดไม่ทันนะครับไม่มีไม่ค่อยมีเวลาว่างครับ ก็จะยังรกยังรกนะครับฝั่งนี้ ยังรกมากเลย ไม่รู้ว่า เป็นยังไงบ้าง ยังรก ต้นไม้ก็โตอยู่ครับแต่รก ไม่มีปัญหานะครับเดี๋ยวถ้ามีเวลาก็ค่อยมาถางไปทีละเล็กทีละน้อยเนี่ยครับถางไป ก็จะเป็นต้นมะพร้าวนี่ต้น อินทผลัมนะครับตรงนี้ คู่กับต้นมะพร้าว ตอนแรกปลูกอินทผลัมนึกว่าตายแล้วนะครับก็เลยเอาต้นมะพร้าวมาปลูก อันนี้ก็เป็นยางนา มะพร้าว ไม้แดงนะครับต้นไม้แดงครับตรงนี้ เดี๋ยวพา เดินชม ต้นไม้ปลายนาส่วนมากก็จะเน้น ขอบนี้จะเป็น เน้นไม้เศรษฐกิจนะครับ พวกยางนาพยุง ตะเคียนนะครับตรงนี้ นี่ครับ ยางนานี่จะโตเร็วนะครับ นี่ปีที่สองนะครับ ไปใกล้ไม่ได้นะครับต้นยางนาแต่ละต้นนี้มี มีรังแตนอยู่ทุกต้นครับ นี่กล้วยเป็นกล้วยพันธุ์พระเทพนะครับ กล้วยน้ำว้าพันธุ์พระเทพครับเตี้ย นี่มะพร้าวน้ำหอมครับ นี่ต้นยางนา ก็สูงประมาณร้อย ห้าสิบร้อยหกสิบเซนติเมตรแล้วนะครับ มะพร้าว หญ้าก็ค่อนข้างจะรกเร็วนะครับ ต้นนี้ก็ค่อนข้างจะสูงนะครับสองปีแล้ว ท่วมหัวแล้วนะครับก็อยู่ประมาณสองเมตรแล้วครับต้นนี้ ฝั่งนี้รกมาก ช่วงฤดูฝนนี่ก็ ตัดหญ้าไม่ทันครับช่วงฤดูฝน ก็สวยค่อนข้างจะสวยนะครับ แถบนี้ นะครับ ข้าวนี่ก็ล้มหมดแล้วครับ ก็จะปลูกห่างระหว่างต้นยางนาแต่ละต้นนี่ก็ห่างระหว่างประมาณ สามเมตรนะครับ แล้วก็เอาต้นมะพร้าวมาปลูก แทรกกลาง สองปีครับ บริเวณนี้ที่ปลูก อายุของต้นไม้นี้สองปีครับ นี่ครับ ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับต้นไม้ปลายนาเน้นไม้เศรษฐกิจเป็นหลักนะครับ พวก พยุง ไม้แดงยางนานะครับ แล้วก็มีตะเคียนทอง ไม้สักก็อยู่ฝั่งโน้นนะครับไม้สัก ผมจะเน้นปลายนานี้ก็จะเน้นไม้เศรษฐกิจเป็นหลักนะครับ ก็ปลูก ปลูกไว้นะครับ เพื่อให้ลูกหลาน เพื่อให้ น้ององศานะครับเอาไว้ทำบ้านทำประโยชน์ในภายภาคหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมเข้ามาเยี่ยมชมสวนหลานองศากะตาเหมือนครับขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้สวนหลานองศากะตาเหมือนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ